สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์ ทุกวันจันทร์ สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตร ครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ โดยการเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที ณ หน้าเสาธงสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร วันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสาวปานีนาพงศ์ครูกศนตำบล เปิดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำพวงกุญแจ ณ บ้านโนนหอม หมู่ สิบเอ็ด ตำบลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ได้มอบหมายให้นางสุวัฒนาตีพาด และนายวรเชษฐ์ อุมจันอินทร์ ครูกศนตำบล เปิดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำขนมดอกจอก ณ บ้านโพนทอง หมู่ สอง ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ได้มอบหมายให้นางแก่นจันทร์ขันทีเท้า จัดกิจกรรมรักการอ่านให้แก่ประชาชน ณ บ้านม่วง หมู่ สิบ ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ได้มอบหมายให้นางสุวัฒนาตีพาด และนายวรเชษฐ์ อุมจันอินทร์ ครูกศนตำบล เปิดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป หลักสูตรการมัดย้อม ณ บ้านกุศกอย หมู่ เจ็ด ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นายนพดลกลางทอง ร่วมต้อนรับนายสมใจวิเศษทักษิณ ผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ เขตตรวจราชการที่ สิบเอ็ด ในการติดตามประเมินผลตามนโยบายการตรวจราชการของกระทรวงศึกษาธิการ รอบที่ หนึ่ง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเต่างอย อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ได้มอบหมายให้นางสาวลัคนาตุนี ครูกศนตำบล และนางสาววราพรร้อยพิลา ครูสรช เปิดกลุ่มอาชีพแบบชั้นเรียน หลักสูตรการถักเปยวน ณ บ้านโคกสว่าง ตำบลนาโพ มีกลุ่มเป้าหมาย สิบสาม คน โดยมีนางกิติมาชาตพรหม ครูอาสาสมัครกศน เป็นผู้ติดตามนิเทศ วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ได้มอบหมายให้นางกิตติมาชาตพงศ์ครูอาสาสมัครกศน นิเทศโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพรูปแบบชั้นเรียน หลักสูตรการทอผ้าพันคอ กกสำโฮง ณ บ้านกกสำโฮง หมู่ สาม ตำบลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสุวัฒนาตีพาดและนายวรเชษฐ์ลมจันทร์อินครูกศนตำบล เปิดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำแหนมหมู ณ บ้านโพธิไพศาล หมู่ สาม ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสาวปานีนาพงศ์ครูกศนตำบล เปิดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำปอเปียะทอด หมู่ สิบเอ็ด บ้านโนนหอม ตำบลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นายวรเชษฐ์ลมจันทร์อินครูกศนตำบล ร่วมออกโรงทานอาหารขนมและบริจาคโลหิต กับเหล่ากาชาดจังหวัดสกลนคร ณ หอประชุมอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ และนางแก่นจันทร์ขันทีเท้าเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ ร่วมประชุมโครงการขับเคลื่อนบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นศูนย์กลาง ชุมชนล้อมรัก ณ อบต.นาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสาวชัญชวรรณราชกรม และนางสาวธนิยาศิริเวช ครูกศนตำบล เปิดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำข้าวหลาม ณ บ้านงิ้วหมู่ ห้า ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสาวชันทวรรณราชกรม และนางสาวธนิยาศิริเวชครูกศนตำบล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำแคบหมู ณ บ้านอุ่มจานหมู่หนึ่ง ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นายวรเชษฐ์ลมจันทร์อินทร์ ร่วมประชุมโครงการขับเคลื่อนบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด โดยมีส่วนร่วมของชุมชนเป็นศูนย์กลาง ชุมชนล้อมรัก ณ อบต.โพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา จังหวัดสกลนคร สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศึกษาธิการจังหวัดสกลนคร